สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดี มีคำตอบ IT e-learning 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาสรุปประเด็นนี้กันนะคะ ว่าเป็นผู้ประกันตนนะคะ สามารถส่งเงินสมทบจนถึงอายุเท่าไหร่นะคะ ผู้ประกันตนกำหนดเองใช่ไหมคะ ก็จะมีผู้ประกันตนนะคะ หลาย ๆ ท่านสอบถามเข้ามาสำหรับประเด็นนี้ค่อนข้างจะหลายท่านนะคะ แล้วก็ถามเข้ามาเรื่อย ๆ วันนี้ก็เลยสรุปประเด็นนี้นะคะ ทั้งในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา 33 ผู้ประกันตนมาตรา 39 และผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ ว่าเราสามารถส่งเงินสมทบได้จนถึงอายุเท่าไหร่นะคะ เราเป็นผู้กำหนดหรือนายจ้างเป็นผู้กำหนดนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูรายละเอียดและหาคำตอบกันนะคะสำหรับข้อมูลโดยเบื้องต้นนะคะ ที่ควรรู้เกี่ยวกับการเป็นผู้ประกันตนนะคะ บางท่านอาจจะไม่ทราบนะคะ ว่าตัวเองอยู่ในมาตราไหนนะคะ โดยผู้ประกันตนนะคะมาตรา 33 นะคะ ก็คือผู้ประกันตนนะคะ ที่ทำงานกับนายจ้างนะคะนายจ้างแจ้งขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนให้นะคะ แล้วก็มีการหักเงินนำส่งประกันสังคมในอัตราร้อยละ 5 ของค่าจ้างนะคะ ซึ่งฐานค่าจ้างที่นายจ้างนำไปคิดก็คือตั้งแต่ 1,650 บาทถึง 15,000 บาทนะคะ ก็จะจ่ายเงินสมทบนะคะ เข้ากองทุนประกันสังคม ตั้งแต่เดือนละ 83 บาทถึง 750 บาทนะคะ เพื่อใช้สิทธิประโยชน์ 7 สิทธิประโยชน์นะคะ ก็จะมีกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย กรณีทุพพลภาพ กรณีตายนะคะ กรณีคลอดบุตรนะคะ กรณีสงเคราะห์บุตร กรณีชราภาพนะคะ และก็กรณีในส่วนของว่างงานนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 นะคะ โดยการจะใช้สิทธิ์ก็อยู่ที่เงื่อนไขการจ่ายเงินสมทบ ซึ่งวันนี้ไม่ได้ลงรายละเอียดนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 นะคะ ก็เคยทำงานเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มาแล้วอย่างน้อย 12 เดือนถึงสมัครได้นะคะ หลังจากออกมาตรา 33 แล้วก็มาสมัครมาตรา 39 ต่อภายใน 6 เดือน นับจากที่ลาออกนะคะ โดยส่งเงินสมทบเดือนละ 432 บาทนะคะ ฐานค่าจ้างที่ใช้ในการคำนวณอยู่ที่ 4,800 บาท ก็จะมีสิทธิประโยชน์ทั้งหมดอยู่ 6 สิทธิประโยชน์ด้วยกันนะคะ ซึ่งจะน้อยกว่าผู้ประกันตนมาตรา 33 นะคะ ก็คือไม่มีสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ ก็สามารถสมัครได้ตั้งแต่อายุ 15 ถึง 65 ปี ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรประกอบอาชีพอะไรก็สามารถสมัครได้ ยกเว้นในส่วนของพนักงานรัฐวิสาหกิจหรือข้าราชการนะคะ ก็จะมีในส่วนของลูกจ้างข้าราชการในสวัสดิการตรงนั้นต่อไปนะคะ ซึ่ง ผู้ประกันตนนะคะก็จะต้องจ่ายเงินสมทบ ถ้าเราเลือกทางเลือกที่ 1 จ่ายเดือนละ 70 บาทนะคะ เลือกทางเลือกที่ 2 ก็คือจ่ายเดือนละ 100 บาท และเลือกทางเลือกที่ 3 ก็คือจ่ายเดือนละ 300 บาท โดยเริ่มต้นของผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกที่ 1 จะมีสิทธิประโยชน์เงินทดแทนรายได้กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะคะ กรณีทุพพลภาพและก็กรณีตายนะคะสำหรับทางเลือกที่ 2 จะมีสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพ รับเงินบำเหน็จนะคะ และทางเลือกที่ 3 ก็จะมีสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพ และก็กรณีสงเคราะห์บุตรนะคะสำหรับรายละเอียดแต่ละสิทธิประโยชน์ไม่ได้กล่าวถึงนะคะ อันนี้อธิบายคร่าวๆนะคะ ต่อมาในส่วนของการสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน จะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ในแต่ละมาตรานะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 กรณีที่ตายก็ถือว่าสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตน ถ้ายังเป็นผู้ประกันตนอยู่ก็ยังใช้สิทธิกรณีตายได้นะคะ ในกรณีที่ ลาออกนะคะ กรณีที่ 2 คือกรณีที่ลาออกจากงานนะคะ และนายจ้างก็แจ้งออกจากประกันสังคม หรือจะถูกเลิกจ้าง หรือจากกรณีเกษียณ หรือสิ้นสุดระยะเวลาการจ้างนะคะ ก็ถือว่าออกจากงานนายจ้างแจ้งออกจากประกันสังคมให้ ก็ถือว่าสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 นะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 ก็คือตายก็ใช้สิทธิ์หากยังเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 อยู่นะคะ กลับไปเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ก็ถือว่าสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นะคะ ลาออกที่สำนักงานประกันสังคมนะคะ ขาดส่งติดต่อกัน 3 เดือนก็ถือว่าสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นะคะ ในระยะเวลา 12 เดือนส่งเงินสมทบไม่ครบ 9 เดือน ก็ถือว่าสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนนะคะ ในการคุ้มครองนะคะสิทธิประโยชน์หลังเป็นผู้ประกันตน จะคุ้มครองอีก 6 เดือนนะคะ ยกเว้นกรณีสงเคราะห์บุตรนะคะ ก็จะจ่ายอีก 3 เดือนนะคะ แล้วก็ถือว่าสิ้นสุดการจ่ายเงินสงเคราะห์บุตรจนกว่าจะเป็นผู้ประกันตนอีกครั้งนะคะ ทีนี้ในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกที่ 1 2 และ 3 นะคะ การจะสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนก็ต่อเมื่อตายนะคะ หรือกลับไปเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือมาตรา 39 นะคะ และก็แจ้งความประสงค์นะคะ ขอสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ก็คือลาออกที่สำนักงานประกันสังคมนะคะ โดยสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ จะสิ้นสุดลงทันทีเมื่อลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนนะคะ ยกเว้นสิทธิกรณีชราภาพนะคะ เมื่ออายุครบ 60 ปี ถ้าอยู่ทางเลือกที่ 2 ที่ 3 ก็สามารถไปใช้สิทธิ์ได้ หรือถ้ายังรับสิทธิ์เงินทดแทนการขาดรายได้กรณีทุพพลภาพนะคะ ก็ยังรับสิทธิ์ได้ก็ถือว่าไม่สิ้นสุดลงทันทีใน 2 กรณีนี้นะคะ ทีนี้อายุสูงสุดในการเป็นผู้ประกันตนนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 นะคะ อายุก็คืออายุสูงสุดที่ทำงานกับนายจ้าง ถ้าอายุครบ 60 ปีนะคะ แล้วนายจ้างยังจ้างต่อ 65 70 ก็ถือว่าเป็นผู้ประกันตนอยู่นะคะ จนกว่าว่าจะสิ้นสุดการทำงานกับนายจ้างนะคะ มาตรา 39 ไม่มีกำหนดอายุนะคะ ขึ้นอยู่กับผู้ประกันตนนะคะว่า ต้องการลาออกเมื่อไหร่นะคะ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ก็เช่นเดียวกันไม่มีกำหนดอายุสูงสุดว่าต้องส่งถึงเมื่อไหร่นะคะ บางท่านนะคะอาจเกิดความสับสนว่าเป็นผู้ประกันตนถ้ากรณีมาตรา 33 สามารถเป็นผู้ประกันตนได้แค่อายุ 55 ปีเท่านั้นนะคะ ซึ่งในความเป็นจริงไม่ใช่นะคะ อายุ 55 ปีสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือ 39 ก็คือมีสิทธิ์นะคะ มีสิทธิ์รับประโยชน์กรณีชราภาพ แต่จะรับสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพนั้นจะต้องดูที่เงื่อนไขนะคะ 3 เงื่อนไขนะคะ คืออายุครบ 55 ปีบริบูรณ์แล้วหรือยังนะคะ สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนแล้วหรือยังนะคะ แล้วก็ในสำคัญนะคะ การจะรับบำเหน็จหรือบำนาญณปัจจุบันยังเลือกรับไม่ได้นะคะ รับบำเหน็จก็คือจ่ายเงินสมทบไม่ครบ 180 เดือน โดยนะคะ โดยเริ่มนับตั้งแต่ วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เพราะอะไร เพราะเพิ่งเริ่มมีประกาศกองทุนชราภาพในวันนั้นก็ถึงจะนับวันนั้นนะคะ สำหรับผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบ ครบ 180 เดือนขึ้นไปนะคะ ก็จะรับเป็นเงินบำนาญรับรายเดือนตลอดชีวิตสำคัญนะคะ ถ้ามาตรา 33 ยังทำงานกับนายจ้างอยู่ก็ถือว่ายังไม่สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะคะ ส่วนมาตรา 39 ถ้ายังไม่ได้ลาออกยังส่งเงินสมทบเรื่อยๆ เพราะใช้สิทธิ์กรณีลาป่วย กรณีรักษาฟรีที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์ที่เราเลือกไว้ ก็จะยังไม่สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน ก็จะยังรับสิทธิกรณีชราภาพไม่ได้นะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ ก็จะมีเฉพาะเงินบำเหน็จชราภาพให้กับผู้ประกันตนในทางเลือกที่ 2 และ 3 เท่านั้นนะคะ รับสิทธิ์เมื่ออายุครบ 60 ปี และก็ลาออกที่สำนักงานประกันสังคมนะคะ กรณีที่ไม่ได้อยากรับสิทธิ์เงินบำเหน็จนะคะ แต่อยากใช้สิทธิ์กรณีตายเราก็สามารถส่งต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสียชีวิตได้นะคะ ดังนั้นจากกรณีที่กล่าวถึงนะคะว่าเป็นผู้ประกันตนสามารถส่งเงินสมทบจนถึงอายุเท่าไหร่ ผู้ประกันตนเป็นผู้กำหนดเองใช่หรือไม่นะคะ สรุปเป็นแนวทางดังนี้นะคะสำหรับกรณีของผู้ประกันตนมาตรา 33 นะคะนายจ้างและผู้ประกันตนเป็นผู้กำหนดนะคะ โดยสามารถเป็นผู้ประกันตนตลอดอายุที่ทำงานกับนายจ้างจะ 60 65 หรือ 70 ปี ก็สามารถทำได้ไม่มีกำหนดอายุว่าต้องสูงสุดที่กี่ปีนะคะ ถ้าทำงานต่อเนื่องมาเรื่อยๆ ยกเว้นกรณีมาสมัครงานตอนอายุ 60 ปีนายจ้างจะไม่ได้นำส่งเข้ากองทุนประกันสังคมนะคะ ก็จะถือว่าไม่ได้ ไม่ได้ส่งประกันสังคมตรงนั้นนะคะ ส่วนกรณีของผู้ประกันตนมาตรา 39 หรือมาตรา 40 นะคะ ผู้ประกันตนนะคะเป็นผู้กำหนดเองว่าจะส่งเงินสมทบจนถึงอายุเมื่อไหร่นะคะ ต้องการลาออกเมื่อไหร่นะคะ ซึ่งก็สามารถทำได้ทันทีไม่ต้องรอนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าผู้ประกันตนจะยกเลิกการใช้สิทธิ์เมื่อไหร่ โดยผู้ประกันตนมาตรา 39 นะคะ สิทธิ์จะสิ้นสุดลงนะคะ ก็หลังจากที่ลาออกนับย้อนไปอีก 6 เดือนยังใช้สิทธิ์ได้นะคะ ยกเว้นผู้ประกันตนมาตรา 40 สิทธิ์ก็จะสิ้นสุดลงทันทีนะคะ หากสมมุติวันนี้ลาออกพรุ่งนี้มะรืนเสียชีวิต ก็จะใช้สิทธิ์กรณีตายไม่ได้สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็คงสรุปประเด็นนี้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ